หวีกุ๊บ สวัสดีครับ ส่องรถใหม่คลิปนี้นะครับมาอยู่กับ Honda HR-V eHEV รุ่น E ครับผมนี่ คันนี้สีเทาเมทิอรอยนะครับนี่ ราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 979,000 บาทครับผมเดี๋ยวผมขึ้นตารางค่าใช้จ่ายให้นะครับคำนวณค่างวดให้ โอเคครับผมก็รายละเอียดค่างวดนะครับเป็นตามตารางนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft นะครับ4สูบ 16 วาล์ว iVTEC นะครับ ความจุ CC อยู่ที่ 1,498 cc นะครับ พละกำลังเครื่องยนต์นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 106 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 127 นิวตันเมตรสำหรับเครื่องยนต์ แล้วก็คันนี้ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขนาดใหญ่ 2 ตัวนะครับ ให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 131 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ 253 นิวตันเมตรถือว่าสูงมากๆแล้วก็ให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรครับผม แล้วก็ตัวรถนะครับนี่ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ LED นะครับเป็น Full LED เลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับไฟ Daylight เป็น LED ทั้งหมดนะครับ สำหรับรุ่น E นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับเป็นลายนอนสีดำไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับรุ่น E กระจังหน้าเป็นสีดำแล้วก็ นี่ครับตกแต่งนะครับ ตัว H mark นะครับมีสีฟ้านะครับก็เป็นสัญลักษณ์นะครับบ่งบอกถึงความเป็น eHEV นั่นเองนะครับ นี่ ชายล่างของตัวรถนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับสำหรับ Honda HR-V รุ่น E นะครับผม ล้ออัลลอยนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีเงินนะครับผม แล้ว Honda HR-V ทุกเกรดนะครับผมก็จะมีตัวกล้อง Honda Sensing นะครับอยู่ที่กระจกบังลมหน้าแบบนี้เลย สำหรับรุ่น E จะไม่มีกล้อง Honda Lane Watch นะครับ แต่ก็ ตัวที่กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างอยู่นะครับผมแล้วก็ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดเพิ่มเติมมานะครับ นี่ มาด้านหลังนะครับ สำหรับตัวรถนะครับด้านหลัง ตัวไฟท้ายนะครับจะเป็นคาดสีแดงนะครับ แล้วก็มีคันนี้ติดตั้ง เซ็นเซอร์หลังเพิ่มขึ้นมา 2 จุดนะครับผม ฝากระโปรงท้ายนะครับจะเป็นโช้คปกตินะครับจะไม่ใช่ไฟฟ้า สำหรับด้านท้ายนะครับของ Honda HR-V ถือว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับ สามารถวางสัมภาระได้หลากหลายเลยแล้วก็ยังปรับพับเบาะได้ด้วยนะครับ ปรับพับเบาะราบได้นะครับปรับได้3รูปแบบนะครับก็จะเป็น Utility Mode นะครับ Long Mode แล้วก็ Tall Mode นะครับผม ด้านท้ายตรงนี้ก็มีตัวกล้องส่องภาพด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในภายในกันบ้าง ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เปิดมา ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับนี่ วัสดุนะครับก็ บุแผงประตูตรงนี้นะครับมือจับก็เป็นบุนุ่มนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีดำเดินด้ายสีเทาครับ ตัวเบาะสามารถปรับพับได้นะครับ แล้วก็บุด้านบนนะครับจะเป็นสีอ่อนนะครับสีเบจ ก็ทำให้ดู สบายตานะครับดูโปร่งขึ้นนะครับผม สำหรับรุ่น E นะครับคันนี้จะยังไม่มีตัวแอร์ตอนหลังนะครับ ด้านหลังจะไม่มีแอร์แล้วก็ไม่มีตัวช่อง USB นะครับผม โอเคอันนี้เป็นห้องโดยสารด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหน้าครับ ภายในนะครับมี ตกแต่ง ตัวพวงมาลัยนะครับก็เป็นหุ้มหนังนะครับแล้วก็มีเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมวิทยุควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับควบคุมระบบ Honda Sensing นะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control แล้วก็ LCAS นะครับควบคุมได้ที่พวงมาลัยเลย นะครับผม ก็ หน้าปัดนะครับ หน้าปัดฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับด้านขวาเป็นอนาล็อกนะครับเรืองแสง ก็สามารถเรียกดูข้อมูลต่างๆได้นะครับปรับฟังก์ชันต่างๆได้ ตัวหน้าจอวิทยุนะครับจะเป็น Advanced Touch นะครับขนาด 8 นิ้วครับผมรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครับผม นี่ภายในดูสวยงามนะครับดูเรียบสวยงามนะครับผม ตัวแอร์นะครับผม แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการเลยนะครับ อยากจะเย็นอยากจะร้อนขนาดไหนนะครับตั้งออโต้นะครับเลือกอุณหภูมิที่ต้องการ เดี๋ยวตัวรถเขาปรับให้นะครับ มีช่อง USB นะครับอยู่2พอร์ตนะครับผม ตัวเกียร์นะครับผม คันนี้นะครับก็สามารถปรับโหมดการใช้งานได้ 3 โหมดนะครับ ก็จะมี Econ Mode นะครับ Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีตัวระบบ Hill Descent Control ด้วยนะครับ ระบบช่วยควบคุมลงทางลาดชันนะครับ Honda HR-V eHEV รุ่น E ครับผม ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาได้ที่ ตรง description นะครับ ผมจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ LINE นะครับของทาง V Group Honda นะครับผม ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะดาวเท่าไหร่นะครับ อยากจะผ่อน เดือนละเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถแจ้งเจ้าที่ได้นะครับ มีเจ้าที่ คอยดูแลให้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ